เพื่อภารกิจต่อไป
เออเขากินหมดแล้วเนี่ย
อ้าวหวานไหมผักเนี่ยอร่อยไหมเห็นไหมเอ็มเจดูคิมจุน กินเยอะแล้วนะจะหมดแล้ว ยังไม่ขยับเลยเอ็มเจถ้าจะไม่ขยับเลยนะ
ใครหัวเราะที่หลังคนนั้นดังกว่า
อ้าวกินเข้าไปยัง
แม่ ไหวไหมครับ MJ อย่าเพิ่งอ้วกออกมาตอนนี้นะครับคิมซุนเขายังอร่อยอยู่
ลงไปเคี้ยวสองสามคำกลืนปุ๊บปุ๊บกั้นหายใจไว้ปุ๊บปุ๊บกลืนปุ๊บ
พอตอนที่ไปฝึกก็ทำเป็นเก่งพอตอนที่ไปฝึกก็ทำเป็นเก่ง
ปุ๊บกลืนปุ๊บ
แหมได้ทีขี่แพะไล่เลยครับแซวเพื่อนใหญ่เลยครับงานนี้เอาของตัวเองให้หมดก่อนไหมครับคิมซุนหลังจากที่ครูฝึกเคี่ยวเรื่องการกินผักอยู่นานแล้วทั้งคู่ก็ทานจนเกือบจะหมดแล้วล่ะครับ
ทุกคนเขารออยู่เห็นไหม ไอ้ไว้ เอาหมดหรือยัง
หมดแล้วครับ
เอาไหนดูสิ ไอ้ครูดูสิ
โอ้โห ดีมาก เอาไปเก็บได้
เป็นยังไงบ้างครับอิ่มกับรางวัลพิเศษไปตามๆกันต้องยกนิ้วให้กับจิ๋วซ่าทั้งสองนี้จริงๆที่สามารถเอาชนะใจตัวเองยอมทานผักจนได้